ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมค่ะ ก็มีดอกเคลมาทิสที่กำลังบานอยู่ค่ะ ก็มีชื่อว่า clematis Montana Mayleen ค่ะ ลักษณะดอกก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขามีสีสันที่สวยงามแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยค่ะ มุมนี้เป็นด้านหลังของรั้วค่ะ หลังจากที่ดอกเคลมาทิสเข้าบานดอกเสร็จแล้วเขาก็มียอดใหม่ออกมาเยอะเลยนะคะ ยอดใหม่เหล่านี้เนี่ยเราสามารถนำมาปักชำขยายพันธุ์ได้ค่ะ ที่เห็นนี้อันนี้เป็นยอดของ clematis Montana ค่ะที่เราตัดมานะคะ ก็เป็นยอดที่เข้าออกในปีนี้นะคะ อันนี้ก็สามารถนำมาปักชำได้นะคะ เขาก็จะมีลักษณะใบแบบนี้ค่ะ จะมีใบอยู่สองใบ แล้วก็ยอดเขาก็จะยาวๆแบบนี้นะคะ ในการปักชำนั้นเนาะเราก็มีวัสดุอุปกรณ์ไม่กี่อย่าง ก็มีกิ่งปักชำอันนี้ต้องเป็นยอดที่ออกมาในปีนี้นะคะ แล้วก็มีกระถางที่ใส่ดินลงไป อันนี้ก็เป็นดินถุงที่เราซื้อมานะคะ แล้วก็ผสมกับเพอร์ไลท์ เม็ดสีขาวนี่เรียกว่าเพอร์ไลท์ก็ช่วยในการระบายน้ำระบายอากาศ แล้วก็ช่วยให้รากเดินดี รากไม่เน่าง่ายนะคะ กิ่งปักชำไม่เน่าง่ายเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็เป็นฮอร์โมนเร่งราก เป็นฮอร์โมนผงค่ะ ช่วยในการออกรากกันนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ เราก็เริ่มมาเตรียมกิ่งปักชำเลยเนาะ ตรงด้านนี้นี่เป็นด้านล่างนะคะ อันนี้ยอดเขายาวขึ้นมาข้างบนนะคะ ในการตัดกิ่งปักชำนั้นด้านบนเนี่ยเราจะตัดให้เหลือ หนึ่งเซนติเมตรตรงข้อต่อนี้นะคะ เราตัดข้างบนข้อต่อนี้ให้เหลือหนึ่งเซนติเมตร ก็จะได้รู้ว่าส่วนนี้เป็นส่วนด้านบน เวลาเราปักชำเราก็ส่วนนี้อยู่ด้านบนแล้วก็ตรงนี้อยู่ด้านล่าง ส่วนด้านล่างนี้เราก็ตัดให้เหลือประมาณสี่เซนติเมตรค่ะ จากข้อต่อ ตรงนี้นะคะลงไปประมาณสี่เซนติเมตรนะคะ อันนี้เราก็จะได้กิ่งปักชำแบบนี้ค่ะ ก็จะมีใบสองใบแล้วก็มีก้านนะคะ ก่อนที่เราจะปักชำนั้น เนื่องจากว่าเราต้องการให้กิ่งปักชำของเราเนี่ยออกรากไว แล้วก็ลดการสูญเสียน้ำ เราจะตัดใบเคลมาทิสออกไปหนึ่งใบค่ะ ใบนี้เราตัดออก ตัดใบไหนก็ได้ ตัดออกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็นี่เป็นกิ่งปักชำแล้วก็มีใบหนึ่งใบ ในการปักชำนั้นก็ง่ายๆเนาะเราก็จะจุ่มส่วนตรงที่ปักชำเนี่ยลงไปในฮอร์โมนเร่งรากนะคะ จะเป็นฮอร์โมนผงหรือฮอร์โมนแบบ เจลหรือน้ำก็ได้นะคะมีแบบเจลก็มีเนาะอันนี้เป็นแบบผงค่ะเราก็จุ่มลงไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็พร้อมที่จะปักชำถ้าเราปักชำตรงข้างกระถางเนี่ยก็จะมีผลในการออกรากไวนะคะเพราะว่าช่วยในการระบายน้ำเนาะแล้วก็เอาแท่งพลาสติกก็ได้นะคะดินสอก็ได้นำทางแล้วก็เอาแท่งเคลมาทิสหรือกิ่งปักชำใส่ลงไป ตอนที่เราปักชำนี้ส่วนที่เป็นข้อต่อนี้อยู่ใต้ดินนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เอาปักชำลงไปแบบนี้ค่ะแล้วก็กลบดิน เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ กิ่งต่อไปเราก็ทำง่ายๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็เลือกกิ่งที่สมบูรณ์เนาะกิ่งของปีนี้นะคะแล้วตัดข้างบนไป หนึ่งเซนติเมตรนะคะตัดใบออกหนึ่งใบนะคะ แล้วก็ข้างล่างตัดลงมาประมาณสี่เซนติเมตรค่ะ นี่เราก็ได้กิ่งปักชำนะคะ แล้วก็จุ่มในฮอร์โมนเร่งราก เราจะเสียบลงไปแบบนี้ก็ได้ค่ะแล้วก็เสียบลงไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาดินกลบเล็กน้อย กระถางหนึ่งเนี่ยเราทำประมาณสักสี่กิ่งก็ได้ค่ะ มีสี่มุมเนาะเราก็ทำสี่กิ่งตัดด้านบนหนึ่งเซนติเมตรนะคะแล้วก็ด้านล่างประมาณสี่เซนติเมตร แล้วก็เอามาปักชำตรงมุมนี้นะคะกดลงไปนิดหน่อย หลังจากที่เราปักชำแล้วแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มค่ะ เพื่อช่วยให้รากงอกไวเนี่ยเราจะเอาถุงพลาสติกคลุมข้างบนก็ได้ค่ะอันนี้เราก็เอาตะเกียบมาวางไว้สี่มุมนะคะแล้วก็เอาถุงพลาสติกครอบข้างบน แล้วเราก็มัดถุงข้างล่างนะคะก็ได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้เขาก็จะช่วยให้รากออกไวนะคะแล้วก็เก็บความชื้นด้วยถุงนี้เนี่ยก็มีรูระบายอากาศอยู่นิดหน่อยนะคะเขาก็มีรูอยู่นะคะเจาะรูนิดหน่อยก็จะได้ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราทำจำนวนเยอะๆนะคะ กิ่งปักชำเนี่ยหลายอย่างเนาะ เราเอามาใส่ในกล่องพลาสติกใสก็ได้เนาะ แล้วก็มีฝาปิดข้างบน แต่เราก็ปิดไม่สนิทนะคะ ก็มีอากาศเข้าไปนิดหน่อยนะคะ ทำแบบนี้เนี่ยเราก็ทำได้จำนวนเยอะๆได้ค่ะ แล้วก็จะช่วยให้เร่งรากงอกไวค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ เราก็จะมาอัปเดตกิ่งปักชำเคลมาทิสนะคะ ถ้าเราดูตรงด้านล่างเนาะ ตรงก้นกระถาง นี่ค่ะ จะเห็นว่ามีรากออกมาแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ว่ากิ่งของเราเนี่ยออกรากแล้ว อันนี้รากเขาแทงมาตรงก้นกระถางเลยนะคะ ถ้าดูข้างบนนี่ค่ะ อันนี้เป็นกิ่งปักชำเคลมาทิสเนาะ เราทำอีกกระถางหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามี การเจริญเติบโตเนาะ มียอดใหม่ออกมาด้วยนะคะ มีใบใหม่ออกมานะคะ ถ้าเราดูตรงด้านล่างก็เหมือนกันค่ะ ก็จะเห็นว่ามีรากออกมา มีรากแทงออกมานะคะ อันนี้รากของเคลมาทิส อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีค่ะว่าตอนนี้เนี่ยกิ่งปักชำของเราเนี่ยเขาก็ออกรากนะคะ แล้วก็เริ่มเจริญเติบโต เดี๋ยวเราจะค่อยๆออกมาจากกระถางนะคะ ให้ดูว่าข้างในเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ รากออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รากของกิ่งปักชำเคลมาทิส ออกมาเยอะเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่แยกกล้านะคะ กิ่งปักชำเราก็จะเอาใส่ในกระถางไว้ก่อน ให้เขาเจริญเติบโตเยอะกว่านี้หน่อยเนาะ แล้วเราค่อยแยกมาใส่ในกระถางเดี่ยวๆนะคะ อันนี้กระถางที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวให้ดูกระถางที่สองก็น่าจะเหมือนกันนะคะ ก็ค่อยๆออกมา นี่ก็เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ มีรากออกมาเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ มีรากออกมา เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์ฟรีๆนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเราไปซื้อมาเนี่ยกิ่งกิ่งปักชำหนึ่งหรือต้นหนึ่งเนี่ยก็หลายตังค์เหมือนกันนะคะ ถ้าเราปักชำเองเนี่ยเราก็ทำได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเวลาตอนที่เขาออกดอกแล้วเนี่ยก็ก็มียอดออกมานะคะ ยอดนั้นเราเอามาปักชำได้หลายต้นเลยค่ะ ฟรีๆด้วย ถ้าไม่มีเนี่ยถ้าบ้านเพื่อนเขามีต้นเคลมาทิสเนี่ยเราขอยอดมามาปักชำแบบนี้เนี่ยเราก็จะได้ต้นกล้าฟรีๆแบบนี้ค่ะ ถ้าสนใจก็ลองดูนะคะ ง่ายๆค่ะไม่ยากเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณมากค่ะที่มาชมคลิป ขอบคุณมากค่ะ